ครับ สวัสดีครับ เอ่อ อันนี้ก็เป็น อี พี สี่ หลังจากที่ผมบันทึกไป สาม อี พี แล้วเรามาเปิดดูนะครับ ก็ส่วนตัวชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดและตัวเองได้คุยนะครับ เรียบเรียงน้ำเสียงชอบ แต่ต้อง ต้องบอกกับคนอื่นแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดบังเอิญมาเห็นหรือมาได้ฟัง เดี๋ยวก็จะหมั่นไส้ว่า ว่าผมมาพูดอะไร เรื่อง เรื่องของตัวเอง จริงๆผมอัดเอาไว้เนี่ย แล้วบันทึกไว้ใน YouTube เนี่ย เพื่อตัวผมเองเป็นหลักเลยนะครับ ผมต้องการ เอ่อ บันทึกเพื่อ จดจำ เก็บเอาไว้ ในสิ่งที่ผมเคยผ่านมาในขณะที่ผมยังจำได้ เพราะเราไม่รู้ว่าอายุมากๆขึ้นเนี่ย ความจำเราจะเป็นอย่างไร ในขณะที่ผมยังมีความจำที่ดีอยู่ ยังนึกถึงอดีตได้อยู่เนี่ย ผมก็ใช้วิธีโดยการที่อัดคลิปบันทึกเอาไว้ แล้วก็เก็บไว้ใน YouTube เพื่ออายุมากขึ้นมานั่งเปิดฟัง ความจำผมจะได้นึกถึงได้ว่าเมื่อแต่ก่อนเนี่ยผมผ่านอะไรมาบ้าง แต่ถ้าสำหรับ ท่านอื่นที่บังเอิญ มาได้ฟังตรงนี้หรือมาเปิดคลิปตรงนี้เจอเนี่ย ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ ก็ถือว่าเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์ไร้สาระก็ข้ามมันไปเลย เปลี่ยนมันไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งคอมเมนต์ ว่าอะไรกัน แต่ถ้าจับจุดได้ในในส่วนของผมเองเนี่ยสามคลิปมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนการทำงานที่ดีไซน์ไทย แล้วก็เข้าสู่การทำงาน ที่ เอ็ม จี เอ แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ที่ผมฟังกลับไปฟังเองแล้วพอพูดได้ในสิ่งที่มีประโยชน์ก็คือว่าการที่เรามีเพื่อนที่ดีเนี่ยมี connection ที่ดีเนี่ย มันทำให้เพื่อนเราสามารถแนะนำให้เราไปทำงานได้ตอนในขณะที่เราหวงเหวงไม่มีงานทำอยู่อย่างเช่นแด้พามาสมัครที่ เอ็ม จี เอ หรืออย่างตอนที่เราเรียนหนังสือจบ แล้วก็หลงเหลงอะไรเหมือนเดิมครับแต่ พี่ทศรุ่นพี่ก็พามาสมัครที่ดีไซน์ไทยอย่างเงี้ยครับ หรืออย่างการที่เรามีเครดิตทำให้เรา เล่นแชร์ตั้งแชร์แล้วมีคนมาเล่นกับเราเพื่อ ได้เงิน จากการรวบรวมแชร์มาซื้อมอเตอร์ไซค์โดยไม่ต้องเสียดอก และบริหารเงินเนี่ยจากค่าสึกหรอรถมาผ่อนแชร์เนี่ย อันนั้นก็ถือว่าเป็นเครดิต จากอันแรกเป็น connection ที่มีรู้จักแด้กับพี่ทศ ก็มีเครดิตในการตั้งแชร์ หรืออย่างตอนที่เขามาทำงาน แล้วก็ได้มีความ สัมพันธ์ สนิทสนมกับเฮียยง อาจารย์มณิต ก็ได้สั่งสอนวิชาต่างๆ ให้เราจดจำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้เราทำงานเรื่องของการติดสติ๊กเกอร์ จริงๆเป้าหมายก็คือการ display หรือสอนตัวเราว่าเป็น เป็นเราเป็นมนุษย์เป็นคนต้องหัดคิดในสิ่งที่บวก เพื่อให้สมสมองมันคม นั่นก็ในส่วนตัวผมกลับมาฟังใหม่ผมถือว่าเป็นประโยชน์ ส่วนถ้าท่านอื่นได้ฟัง จะด้วยบังเอิญหรือตั้งใจก็สุดแล้วแต่ ถ้ามีประโยชน์อย่างที่ผมพอสรุปเป็นสังเขปเนี่ยก็ ลองดูนะครับ ก็เกริ่นไปตั้งนาน ก็ต้องรีบเกริ่นนะรีบออกตัวก่อน เดี๋ยวคนอื่นเขาฟังแล้วก็จะหมั่นไส้นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดว่าโอเค ผมได้เข้ามาอยู่ เอ็ม จี เอ แล้ว ขรุขระตอนเริ่มต้นแล้ว ทุกอย่างมีการวางสเต็ปของงานตลอดครับ การที่เราออกสามเบอร์แรกไปก่อนเนี่ยเป็นการชิมลางที่เรารู้อยู่แล้วว่า ของใหม่เข้าสู่ตลาดเนี่ย มันต้องเกิดการชิมลางก่อนในกระแสตอบรับ และเราก็ยังไม่มีฐานลูกค้าที่แน่นพอเราต้องมีการที่ปูตลาดไปก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆที่จะออก อัลบั้มที่มีความนิยมมากขึ้น นะครับ เช่นพี่แหวน อัลบั้มสัญญิงสัญญานะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีเพราะพี่แหวนเนี่ย เป็นคนที่มีผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรามีเรา นะครับ หลังจากนั้นมาเปี้ยงป้าง สุดๆก็เรียกว่ากราฟขึ้นนะครับก็ของพี่หนุ่ยไมโคร อัลบั้มเต็มถังอันนี้เรียกว่ากราฟขึ้นเลย โหแล้ว ตอนอัลบั้มชุดนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับ ที่ เอ็ม จี เอ เนี่ยทำแบนเนอร์ทำธงเลยครับ ใหญ่ๆเลยครับเหมือนเหมือนแบบ เหมือนป้ายที่แบบว่าเอาเรียกว่าแม่แม่ค้ารถเข็นเนี่ยกันฝนได้แล้วกันครับ และโดยหน้าที่ของพวกผมเนี่ย เอ่อเป็นการติด display เนี่ย นำพวกนี้ไปติดในที่ใหญ่ๆครับของผมเนี่ยจำได้เลยครับรามคำแหงเนี่ยร้านไหนที่แบบมีพื้นที่ได้ผมขึงพี่หนุ่ยเลย ไมโคร สวยๆเลยครับ อย่างพระโขนงมีร้านสันสนี อยู่ตรงตีนสะพานลอยถ้า ถ้าวิ่งออกสุขุมวิทออกนะครับอยู่ขวามือ สวยงามมาก ผู้ใหญ่ชมครับบ้านผู้อย่างที่บอกบ้านบ้านผู้ใหญ่อยู่แถวแถวนั้นเยอะครับ ก็จะเห็นก็เป็นความภูมิใจของผมครับ ที่ทำให้ผู้ใหญ่ชม ตรงนี้มัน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 ดีกับตัวพวกผมด้วยกับบริษัทด้วยเพราะว่าทางร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยเริ่มจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพวกผมมากขึ้น เพราะต้องการโปสเตอร์ครับต้องการแบนเนอร์ พอเรามีเราหยิบได้ไม่อั้น หยิบปั๊วมีนิดหน่อยแล้วหยิบปั๊วจริงๆเขาก็ไม่มีเวลาที่ไปแจกด้วยครับเพราะว่าหยิบปั๊วเนี่ยเขาหลักเขาธุรกิจเขาคือส่งเทป แล้วก็ เซลล์ที่ส่งเทปของหยี่ปั๊วเนี่ยมันหลายชุดนะฮะเขาขายทั้งออนป้า อาร์ เอส โลต้าเพราะฉะนั้น ในมอไซค์เขาแบกแค่เฉพาะเทปก็แอนแล้วครับโปสเตอร์เขาไม่รู้จะไปแบกไว้ตรงไหนอย่างของผมนี่มัน เอ็ม จี เอ อย่างเดียวแกมมี่อย่างเดียว นะครับแล้วเราก็มีการบริหารหรือการจัดการกลยุทธ์ในการวาง ตำแหน่งวางเวลา ในการที่จะไปแปะร้านไหนตรงไหนที่เด็ด นั่นทำให้เราได้เปรียบ แล้วก็กลับมาสู่ความเป็นที่รักของร้านค้า นะครับเพราะนั้นตอนนี้เรื่องง่ายแล้วครับเรื่องการขอแปะสติ๊กเกอร์ง่ายครับ ถึงขนาดบริษัทที่ทำแปะแข่งกับเราต้องมาคุยกับผมนะครับว่าเอ้ยตือขอคนละครึ่งเหอะซึ่งผมบอกไม่ได้ ไม่ได้คนละครึ่งไม่ได้จนผู้ใหญ่เขาต้องมาขอผมนะครับอันนี้พูดเรื่องจริงครับตอนนั้นบอกตือพื้นที่นี่ขอขอคนละครึ่งเหอะ ซึ่งผมไม่ซูเอียครับ ผมบอกชัดเจนเลยว่าผมผมไม่ซูเอียไม่คนละครึ่งถ้ามีปัญญาแปะทับผมหมดก็แปะทับไปเดี๋ยวผมก็มาแปะทับใหม่ นั่นนั่นคือผมจริงๆครับไม่มีซูเอียครับ ไม่มีการแบ่งครับ แม้กระทั่งถ้าผมแบ่งคนละครึ่งเนี่ยผมก็จะเหนื่อยน้อยลง ไม่ต้องแปะบ่อยๆแต่มันไม่ใช่ผม นะครับ เเรามาจบตรงอัลบั้มชุดของพี่หนุ่ยอำพลลำพูน กับสถานะ ของตัวพวกผมเองกับร้านค้าที่เริ่มจะมี อำนาจพลังต่อรองในการ ขอพื้นที่ของร้านค้าในการดิสเพย์มากขึ้น เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาเล่าต่อครับ ว่ามันมีอะไรสนุกสนานและได้อะไรไปบ้างในขณะที่อยู่ที่บริษัท เอ็ม จี เอ ครับขอบคุณครับ